สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินหน้าใหม่จาก Money Guru Thailand by checkraka .com นะคะ จอยค่ะ ธนาคารที่สามารถตรวจเครดิตบูโรผ่านตู้ ATM ได้มีถึง สอง ธนาคารด้วยกันค่ะ ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็ธนาคารกรุงไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีบัตรบัตร ATM ของธนาคารไหนก็สามารถไปตรวจที่ธนาคารนั้นได้เลยค่ะ ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตรวจยังไงกันบ้าง ค่ะ แล้วเราก็มาถึงที่หน้าตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์กันแล้วนะคะ เครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการยื่นขอเอกสารเครดิตบูโรก็คือนี่เลยค่ะ บัตร ATM ค่ะ หรือบัตรเดบิตก็ได้นะคะ เราลองมาดูกันค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็สอดบัตร ATM ของเรานะคะ เข้าไป แล้วก็กดรหัสนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลากดรหัสเอามือบังนิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็รอสักครู่นะคะ เลือกที่ทำรายการอื่นๆนะคะ ก็ยังเลือกอื่นๆอยู่เนาะ ค่ะ หน้าจอนี้ก็จะมีสมัครบริการตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรค่ะ อันนี้เลือกอันนี้เลยค่ะ ยังเลือกตรวจข้อมูลเครดิตอยู่นะคะ ก็จะมีเงื่อนไขให้เรา อันนี้อ่านนิดนึงนะคะ ก็คือเขาก็จะแจ้งว่าเหมือนมีข้อผูกพันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่ออ่านจบแล้วเราก็กดยืนยันได้เลยค่ะ ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว เช็คว่าถูกต้องก็กดถูกต้องได้เลยนะคะ กดหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะคะ อันนี้จะแจ้งให้เราทราบด้วยนะคะ ว่าเราจะได้รับข้อมูลการตรวจเครดิตบูโรจากบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติทางไปรษณีย์ภายในระยะเวลา เจ็ด วันทำการนะคะ เลือกถูกต้องเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นข้อมูล อ่า ส่วนตัวของเราก็คือเลขที่หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขบัญชี อ่า แล้วก็เลขที่บ้านที่อยู่ที่เราให้ไว้กับธนาคารนะคะ แล้วก็จะบอกเราด้วยว่าอันนี้จะมีค่าค่าตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรและค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าเรายินยอมตามนี้ก็กดยืนยันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีสลิปออกมาให้ว่าเหมือนเป็นการหักบัญชีค่าธรรมเนียม อ่า จากรายการที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ อ่า เมื่อทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เลือกไม่ทำรายการต่อแล้วนะคะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆเลย ง่ายๆนิดเดียวเองใช่ไหมคะ ไว้เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ที่อยากรู้ว่าข้อมูลเครดิตบูโรของตัวเองเป็นยังไง มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ลองไปขอกันดูได้นะคะ ค่ะ โดยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ